สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคำถามจากทางบ้านวันนี้น่าสนใจนะเพราะเชื่อว่า top sales หลายๆคนน่ะคงเคยเจอสถานการณ์นี้มาก่อนนะครับ นั่นก็คือตอนที่ได้ข้อเสนอจากที่ใหม่นะซึ่งเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยแหละ กับตำแหน่งด้วยนะตำแหน่งโดยเฉพาะการได้เป็น sales manager อย่างเงี้ย สถานการณ์นี้มักเกิดจากถ้าคุณเป็น top sales แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์กับที่เดิมเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งบ้างหรือว่าเป็นระดับที่เรียกว่า Key Account เรียบร้อยแล้วอะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเพราะว่าฐานเงินเดือนคุณเนี่ยเวลาไปสมัครอีกที่หนึ่งอะมักจะถูกอัพให้สูงขึ้นพอสมควรนะครับกับตำแหน่งเนาะแต่อย่างที่บอกครับด้วยความเป็น top sales เนี่ยหรือเป็นเซลล์มีฝีมือเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันแย่นะหรือว่าหัวหน้าคุณไม่ได้มีการจะ เปลี่ยนโครงสร้างองค์กรใดๆเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ต้นสังกัดเดิมจะรั้งเรา หมายความว่าถ้าเขารั้งเนี่ยผลดีก็คือเรื่องอะไรบ้างล่ะ เขาก็จะรั้งด้วยการเพิ่มเงินเดือนนั่นเองนะครับทีเนี้ยมันก็จะทำให้คุณรู้สึก สองจิตสองใจละ รักพี่เสียดายน้องนะครับ เพราะอยู่ที่เดิมเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่แล้วก็คือความคุ้นเคยในเรื่องของสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมงานหรือกระทั่งการเป็นลูกรักเจ้านาย เพราะว่าผมเชื่อนะว่าถ้าเขารั้งเนี่ยหลายๆกระทู้ในพันทิปชอบบอกว่า ถ้าเกิดคุณเอาข้อเสนอจากที่เดิมเนี่ยคุณจะกลายเป็นหมาหัวเน่าคุณจะถูกกาชื่อเพราะว่า คุณเคยคิดจะลาออกมาแล้วครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าไม่จริงนะไม่จริงเสมอไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่จริงไม่เจ๋งจริงเนี่ย เจ้านายคุณนะปล่อยคุณไปตั้งนานละแบบมึงจะไปไหนก็ไปเถอะมึง ไปที่ใหม่เนี่ยโอ้ดีเลยไปที่ชอบที่ชอบเลยกูแถมข้าวสารให้ด้วยคือเข้าใจภาพไหม นะเพราะฉะนั้นคุณคือคนสำคัญแน่นอนนะครับเขาถึงยอมอัพค่าตัวให้เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปนะ ตัวนี้แหละมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะย้ายงานนั่นเองนะครับ ผมอยากให้เป็นทัศนคติเป็นทัศนะแล้วกันนะสักสองเรื่อง อันแรกเนี่ยก็คือการไปสู่ที่ใหม่ก่อน ที่ใหม่เนี่ยถ้าคุณประเมินดูแล้วนะว่าสินค้าบริการเนี่ยมัน น่าจะทำตลาดได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่าหลงประเด็นเรื่องเงินแต่อย่างเดียว บางทีเงินมันเยอะจริงแต่สินค้าบริการเนี่ยมันขายยากหรือว่าจริงๆแล้วในตลาดอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมายอยู่ในตลาดที่เขาเรียกว่าคนทั่วไปเนี่ยหรือคู่แข่งที่ไหนก็มีอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถ้าจะย้ายทั้งทีเนี่ยต้องมั่นใจให้ได้ว่าเราอยู่ในบริษัทที่มีศักยภาพเนี่ย พอสมควรนะครับ เซลล์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยต้องอ่านให้ขาดนะว่าสินค้าใหม่เนี่ย มันมีโอกาสในการทำตลาดได้ นะครับ แล้วก็ศักยภาพในการแข่งขันค่อนข้างดีนะ อันนี้คือเรื่องที่จะต้องอ่านให้ออกเวลาก่อนจะย้ายไปที่ใหม่นะครับ ไปที่ใหม่เนี่ยชัดเจนว่าถ้าตำแหน่งดีขึ้นกับเงินเดือนเพิ่มขึ้นเนี่ยมันน่าจะทำให้คุณ happy ใช่ไหม แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องคิด2มุมนะ ถ้าคุณรักความท้าทายผมบอกว่า เอาไปได้เลยนะครับ ถ้าคุณเช็คแล้วว่าตัวบริษัทเนี่ยโอเคนะครับ ว่าที่นายคุณก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ องค์กรเติบโต สินค้าใช้ได้อย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานหรือว่าเรื่องของเนื้องานเดี๋ยวไปปรับตัวเอา มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ การที่จะเป็นผู้จัดการเนี่ย ถ้าอ่านคอนเทนต์ผมหรือว่าฟังคลิปบ่อยๆอ่ะผมจะบอกเสมอว่ามันก็ไม่ได้โอ้โหคุณต้องไปเป็น CEO ปตท.ไปเป็น CEO บริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติระดับ Country Manager คือมันไม่ได้แบบโอ้โหต้องคอขาดบาดตายซีเรียสมาก คุณถอยมาก่อน เพราะว่าไอ้ทักษะผู้จัดการเนี่ยมันเรียนรู้ได้ เขาอยากได้คุณไปเพื่อไปสร้างทีมนะครับ เพื่อเอาความสามารถที่คุณมีเนี่ยไปทำให้ลูกน้องหรือว่าไปสร้างทีมใหม่ให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันน้อมรับความท้าทายนี้ได้นะ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งใหม่เรียนรู้กันได้นะครับ ฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่ามันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็เลยมาต้องพูดถึงเรื่องความเสี่ยงกันบ้าง ความท้าทายเนี่ยมันโอเคละนะ ได้ที่ใหม่ฐานสูงขึ้นทำได้ดีก็อัพค่าตัวได้อีก แต่ความเสี่ยงก็คือเพื่อนร่วมงานใหม่นะครับ หรือว่าหัวหน้าใหม่ ซึ่งเอาตรงๆนะคุณมีทักษะการเข้าสังคมกับปรับตัวที่ดีเนี่ย คุณเป็น top sales อ่ะคุณเข้ากับใครได้อยู่แล้ว คุณเจอลูกค้ามาไม่รู้กี่แบบคุณยังทำได้ ผมเลยไม่ค่อยห่วงประเด็นนี้นะ เรื่องการเข้ากับคนอื่นเนี่ย คุณก็น่าจะทำได้ดีในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เรื่องของตัว solution สินค้าเนี่ย หรือว่างานบริการการส่งมอบติดตั้งอะไรภายในเนี่ย ก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าคุณเช็คดีๆเนี่ย มันก็จะมีผลประกอบการของที่ใหม่เนี่ยที่มันมีแนวโน้มว่าน่าจะต้องโตขึ้นทุกปีใช่ป่ะ ถ้าโตขึ้นก็แสดงว่าธุรกิจเขาเนี่ยมีความยั่งยืนในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการโอบ รับโอกาสความท้าทายใหม่ไม่ใช่เรื่องแย่นะ ผมมองว่ามันเป็นโอกาสในการ พัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวหน้านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ ไปสู่ที่ใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นช้อยที่ดีกว่าในเรื่องของค่าตอบแทนนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องคุยเรื่องอื่นด้วยนะ อย่างเช่นเรื่องพวกค่าคอมมิชชั่น เรื่องของโบนัส เรื่อง incentive อะไรต่างๆเนี่ย ว่ามันมีรายละเอียดแค่ไหนนะครับ ทีนี้ลองกลับมาที่เดิมกันบ้างเนาะ ถ้าถูกรั้งเนี่ย ผมก็เข้าใจคุณมากเลยว่าที่คุณสองจิตสองใจเนี่ย เพราะว่าที่เก่าเนี่ย คุณมีความคุ้นเคยนะครับ หรือว่าหัวหน้าก็รักคุณด้วย คุณมีแต้มบุญค่อนข้างสูงนะครับ ทำมานานเนี่ยมันค่อนข้างจะมี back พอสมควรแล้วแหละ มันก็เลยมองว่าน่าจะทำงานได้ง่ายกว่านั่นเองนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากนะครับสำหรับคนที่ มองถึงที่เก่าอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เก่าเวลาจะรั้งเนี่ย สมมติเขารั้งด้วยค่าเหนื่อยที่พอๆกับที่ใหม่เนี่ย อันนี้ก็ตอบแบบไม่ต้องคิดนะว่า อยู่ที่เก่าก็ไม่แย่นะ แล้วก็ สิ่งที่คุณควรจะต่อรองอีกสักยกนึงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าให้เท่ากับที่ใหม่ผมไม่ค่อยมีประเด็นหรอก แต่ถ้าให้ไม่เท่าเนี่ยหรือห่างกันพอสมควรเนี่ย จุดนี้แหละครับที่จะเป็นสูตรที่ผมจะแนะนำคุณนะครับตอนนี้เลยก็คือ ขอโอกาสในการต่อรองนั่นเองนะครับคือตอนนี้คุณจะถือไพ่ในมือที่ได้เปรียบระดับหนึ่งก็คือ เงินเดือนของที่ใหม่นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าที่เก่าเนี่ยเขาไม่ได้จะให้ตำแหน่งด้วยอาจจะให้เงินเดือนเพิ่มนะแต่ไม่ได้ให้เท่าตำแหน่งเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้คุณต่อรอง ตำแหน่งเพิ่มไปเลยนะครับ เพียงแต่จุดเนี้ยคุณจะต้องมาพร้อมกับแผนการในหัวนั่นเอง เรื่องนี้เข้าใจว่าอาจจะมีผู้จัดการบนหัวคุณเนาะ คุณจะต้องแบบพูดไปเลยว่า vision ที่คุณต้องการเนี่ยคือคุณต้องการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็คุณพร้อมที่จะเป็นผู้จัดการ คุณต้องกล้าที่จะ challenge ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องได้เป็นระดับผู้จัดการด้วย นะ ฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เขาจะพร้อมฟังคุณเนี่ยคือแผนการในหัวนั่นเอง คุณจะต้องคิดแทนผู้จัดการนะตอนนี้เลยว่าเขาพยายามใช้แผนการอะไรในการเพิ่มยอดขาย แผนการก็ชัดเจนมากครับก็อย่างเช่นการสร้างทีมการ recruit คนนะการ ทำเรื่องของ KPI นะครับที่มองในมุมผู้จัดการแล้วเซตให้กับทีมอย่างเงี้ยคุณจะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะการเป็นผู้จัดการแล้วคุณต้องบอกเลยว่าคุณมั่นใจที่จะรับตำแหน่งนี้ คือมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ครับข้อดีของตำแหน่งเซลล์เนี่ยหรือตำแหน่งอื่นก็ตามนะที่มันเกี่ยวกับการสร้างยอดขายเข้าบริษัท ถ้าคุณ challenge เอาเงินเดือนเพิ่มขึ้นเนี่ย คุณก็ต้องกล้ารับความเสี่ยงก็คือคุณต้องรับเป้าเพิ่มขึ้น และผมเชื่อว่า เจ้านาย happy เพราะมันเป็นเรื่องที่ win-win นะครับที่สำคัญคือคุณคือคนในเนี่ยดังนั้นคุณเนี่ยเวลาเล่าแผนการอะไรไปเนี่ย คุณจะต้องมีข้อมูลที่เยอะแล้วก็เชี่ยวชาญสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะครับจุดนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทางนายคุณเนี่ยเขาฟังคุณแล้วรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลมาก เห็นด้วยไหมก็คือรู้สึกว่าคุณเนี่ย น่าจะมีความสามารถมากพอนะครับที่จะทำได้ ซึ่งนั่นแหละเป็นจุดที่ได้เปรียบที่สุดของการต่อรองกับที่เก่านะครับเป็นเซลล์ต้องกล้าที่จะต่อรองนั่นเองนะครับกล้าที่จะขออำนาจขอตำแหน่งนะครับโดยแลกกับผลประโยชน์นั่นเองนะครับที่คุณจะ return ให้เขากลับไป นะครับสรุปก็คือมี2มุมเนาะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ดีทั้งคู่แหละคือถ้าต้นสังกัดเก่าไม่ได้ให้อะไรเลยหรือเขาไม่ได้ยอมอะไรเนี่ยการเลือกที่ใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเกิดว่าวิเคราะห์พิจารณาดีแล้ว หรือว่าการต่อรองกับที่เก่าเนี่ยมันก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับก็คือเรามีอำนาจแล้วเราก็มีเรื่องของผลประโยชน์ในการที่จะคุยกับเขานั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมีโอกาสนะครับในการเปลี่ยนงานนะตัวนี้ผมก็เล่ามาจากประสบการณ์ของผมเองนะครับผมเคยทำทั้ง2แบบมาแล้วนะครับทั้งโดนรั้งไว้แล้วก็ไปต่อรองเงินเพิ่มกับตำแหน่งนะครับกับการไปที่ใหม่นะครับเพราะว่าไปกล้าที่จะหาความท้าทายนั่นเองนะพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ล้านได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ